ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโจ๊กนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการทำ TouchCheck ของเครื่อง Advance นะครับ วันนี้ผมจะลอง test กับตัว Advance 8285 นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเข้าฟังก์ชันโหมด Service Mode นะครับ โดยการกด ดอกจัน 28 ดอกจันนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาเมนู Service Mode นะครับ เราเลือกโหมด List นะครับ เลือก Copier นะครับ แล้วก็มาแท็บฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เราจะเจอคำว่า panel นะครับ เรากดเลยนะครับ จะมีหัวข้อคำว่า touch check นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ มันจะมีปุ่มกากบาทนะครับ เราต้องใช้ตัวปากกานะครับ ปากกาตัวเนี้ยให้อยู่ใกล้เคียงกับตรงกากบาทมากที่สุดนะครับ ก็ลำดับไปเลยนะครับ มันจะมี กดไปเรื่อยๆนะครับ พยายามกดให้อยู่กึ่งกลางมากที่สุดนะครับ ลำดับนะครับ7นะครับ8 9 จุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันก็กลับมาหน้าเหมือนเดิมครับ การทำ TouchCheck นะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ ในการกดเราสามารถกดใหม่ได้เรื่อยๆ ตลอดเวลานะครับ ก็เอาจนกว่าเรามั่นใจว่าเรากดกึ่งกลางนะครับ พอกดอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็กด reset ออกมาหน้าจอแล้วก็ทำการปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ อันนี้ TouchCheck นะครับ ก็ มันจะเกี่ยวกับ touch screen นี้นะครับ เวลาเรากดใช้งานนะครับ ปุ่มต่างๆที่เรากดมาเนี่ยครับก็ จะไม่ต้องเยื้องนะครับ เนี่ยก็เป็นการทำ TouchCheck นะครับ ง่ายๆนะครับของโหมดCanon นะครับ Advanced นะครับ ตัวนี้หลักการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ